สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ด แนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นหน่วยบนสูตรที่ 7 นะครับ เป็นเลขดับนะครับผมเลขดับหลักหน่วยบนนะครับสูตรที่ 7 นะครับ สูตรคำนวณก็จะเป็นหลักหน่วยบน หลักหน่วยบนบวกกันนะครับผมใช้หลักหน่วยบนและหลักหน่วยบนบวกกัน 16 กันยานะครับผม 7 7 เป็น 14 ได้ 4 เป็นเลขดับออก 083 นะครับผมหลักหน่วยเป็นเลข 3 เลขดับเป็นเลข 4 4 ดับ 4 ไม่มานะครับผมแล้วก็ 1 ตุลานะครับ 3 3 เป็น 6 ได้ 6 เป็นเลขดับออก 893 หลักหน่วยเป็นเลข 3 เลขดับเป็นเลข 6 6 ดับ 6 ไม่มานะครับ1 16 ตุลา 3 3 เป็น 6 ได้ 6 เป็นเลขดับออก 051 หลักหน่วยเป็นเลข 1 เลขดับเป็นเลข 6 6 ดับ 6 ไม่มานะครับผม1พฤศจิก1 1 เป็น 2 นะครับผมได้ 2 เป็นเลขดับออก 404 หลักหน่วยเป็นเลข 4 เลขดับเป็นเลข 2 2 ดับ 2 ไม่มานะครับผมวันที่ 16 พฤศจิก44 เป็น 8 นะครับผมได้ 8 เป็นเลขดับออก 6 6 1 หลักหน่วยเป็นเลข 1 เลขดับเป็นเลข 8 8 ดับ 8 ไม่มานะครับ1ธันวานะครับ1 1 เป็น 2 ได้ 2 เป็นเลขดับออก 994 หลักหน่วยเป็นเลข 4 เลขดับเป็นเลข 2 2 ดับ 2 ไม่มานะครับผมวันที่ 16 ธันวานะครับ44 เป็น 8 ได้ 8 เป็นเลขดับออก 303 หลักหน่วยเป็นเลข 3 เลขดับเป็นเลข 8 8 ดับ 8 ไม่มานะครับผมวันที่ 30 ธันวา63 นะครับ 33 เป็น 6 ได้ 6 เป็นเลขดับออก 628 หลักหน่วยเป็นเลข 8 เลขดับเป็นเลข 6 6 ดับ 6 ไม่มานะครับผมวันที่ 17 มกราคม64 8 8 16 ได้ 6 เป็นเลขดับออก 395 นะครับผมหลักหน่วยเป็นเลข 5 เลขดับเป็นเลข 6 6 ดับ 6 ไม่มานะครับ1กุมภานะครับ55 เป็น 10 ได้ 0 เป็นเลขดับนะครับออก 307 หลักหน่วยเป็นเลข 7 เลขดับเป็นเลข6ไอ้เลข 0 นะครับ 0 ดับ 0 ไม่มานะครับผมวันที่ 16 กุมภานะครับ 7 7 เป็น 14 ได้ 4 เป็นเลขดับออก 603 หลักหน่วยเป็นเลข 3 เลขดับเป็นเลข 4 4 ดับ 4 ไม่มา 1 มีนา64 นะครับ 33 เป็น 6 ได้ 6 เป็นเลขดับนะครับผมได้ 6 เป็นเลขดับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม